สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IMC Channel แล้วก็อยู่ผม imochy ครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ Focuslite Scarlett 2i2 Gen 4 อันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ แล้วก็รีวิวเองเนาะก็จะบอกว่าผมเนี่ยก็เพิ่งเข้าวงการ Audio Interface เหมือนกัน ที่จะมาแกะกล่องในวันนี้คือตัวเนี้ยมันเปิดตัวมานานมากแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้มีโอกาสได้ใช้งานเนาะแล้วก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเออทำไมผมถึงซื้อตัวนี้ แล้วก็ไอ Audio Interface แบบเนี้ยนะครับกับไอที่ผมใช้เนี่ยอย่างตัว Maono G1 Neo เนี่ยแบบเนี้ยนะครับมันต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับอ่ะก่อนจะไปแกะกล่องนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าระหว่างตัวแบบ interface หน้าตาอย่างเงี้ยที่มีลูกเล่นเอฟเฟกต่างๆเนี่ยนะครับกับ audio interface อย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงเนาะคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นโปรด้านเสียงอะไรมากนะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องของ audio interface อะไรเยอะเอาเป็นเรื่องพื้นฐานพื้นฐานที่ผมแบบเข้าใจเองนะครับถ้ามีพี่ๆท่านไหนที่เป็น Sound Eng นะครับหรือว่า mix เพลงอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับมีความรู้ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอบอกกันหน่อยนะครับโอเคก็ตามความเข้าใจของผมนะ Audio Interface ที่เป็นแบบเนี้ย Maono G1 Neo เนี่ยผมว่ามันเป็น Audio Interface ที่เป็นแบบ gaming นะครับหรือว่าถ้าจะเรียกกันแบบชื่อเต็มๆเลยก็คือมันเป็น Gaming Audio Mixer ก็คือถ้าพอมันเป็น Gaming Audio Mixer เนี่ยนะครับพวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยต่อการเล่นเกมมากกว่านะครับอย่างเช่นการมีฟังก์ชัน Noise Reducer นะครับแล้วก็การเรื่องของ Voice Changer อย่างเงี้ยนะครับการแบบเพิ่มเสียงนะครับต่างๆเข้ามาได้อย่างตัว Maono G1 Neo อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของการ pair บลูทูธนะครับกับมือถือเอามาเปิดเพลงเปิดอะไรเงี้ย DJ ได้หมดนะครับแล้วก็การเปิด Reverb ต่างๆนะครับก็คือมันจะเอื้ออำนวยต่อการเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็เอื้ออำนวยต่อการเป็น game caster ค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Audio Interface สำหรับ gaming นะซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกับเจ้าตัว Focuslite Scarlett 2i2 Gen 4 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Audio Interface นะครับสำหรับแบบนักดนตรีหรือว่าสำหรับคนที่ทำงานด้านเพลงด้านเสียงนะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นฟังก์ชันสำหรับการเล่นเกมเลย อย่างแรกเลยก็คือไม่ได้มี noise reducer มาให้นะครับก็จะเป็นเสียงแบบ pure ๆนะสองก็คือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับอย่างไอ้ฟังก์ชัน voice changer อย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีมาให้นะครับส่วนมากจะเป็นฟังก์ชันเรื่องของการทำเพลงทั้งนั้น อย่างเรื่องของแจ็คต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อกับตัว interface เนี่ยก็จะมีแจ็ค XLR แล้วก็จะเป็นแจ็คแบบ High C นะครับ Instrument Input เอาง่ายๆว่าฟังก์ชันทุกอย่างที่มันใส่เข้ามาในกล่องเนี่ยนะครับมันจะเป็นฟังก์ชันสำหรับคนทำเพลง อัดร้องเพลง รวมไปถึงการ mix เสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเหมาะกับสายนักดนตรีมากกว่าเนาะซึ่ง 2 ตัวนี้มันก็จะมี target ต่างกันอย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้ก็จะสำหรับเอาไปเป็นสตรีมเมอร์เอาไว้เป็น game caster เนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการอัดเพลง ร้องเพลง mix เพลงนะครับเล่นดนตรีไปร้องเพลงไป แล้วถามว่า 2 ตัวนี้คือควรที่จะเลือกซื้อตัวไหนนะครับ ถ้าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบว่า game caster ที่ร้องเพลงด้วยใช่ไหมก็ต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณร้องเพลงด้วยเนี่ยเอาจริง Maono Caster G1 Neo ตัวนี้มันก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าช่องคุณเป็นสายร้องเพลงหลักๆ อย่างไม่ว่าจะร้องเพลงในเกม FiveM หรือจะร้องเพลง cover ลงช่องก็ตามเนี่ยนะครับถ้าคุณร้องเพลงเป็นประจำอยู่แล้วชอบการร้องเพลงอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมว่า Scarlett 2i2 Gen 4 เนี่ยนะครับมันจะตอบโจทย์กว่าเพราะอะไร อย่างตัว Maono เนี่ยนะครับเราไม่สามารถเสียบแจ็คกีตาร์เข้าสู่ Audio Interface ได้เพราะว่าไม่ได้มี Input เนาะก็คือมันมี AUX ให้เข้าไปแหละ แต่ว่า Quality เสียงเนี่ยนะครับมันไม่ได้ดีอะไรมาก ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบคุณเปิดเพลงในคอมนะครับแล้วก็คุณร้องเพลงไปด้วย มันจะเป็นแบบนั้นมันจะทำได้อย่างนี้ ส่วนเจ้าตัว Focuslite ก็คือคุณเล่นกีตาร์ได้ คุณเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างเงี้ยตัวนี้มันจะมีแจ็คที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องดนตรีได้ แล้ว 2 ตัวนี้ราคามันต่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับอย่างตัว Focuslite 2i2 ตัวนี้มันราคาประมาณ 8,000 กว่าบาท คือถ้าซื้อในแอปออนไลน์เนี่ยมันประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับส่วนเจ้าตัว G1 Neo เนี่ยมันประมาณ 2-3,000 เท่านั้นเองนะครับซึ่งราคามันห่างกันเกือบเท่าตัว แล้วก็การใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคนละสายกันเลย แล้วสิ่งที่ผมทำไมถึงตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Maono นะครับ G1 Neo ตัวนี้ bitrate เสียงอ่ะมันอยู่ที่ 16 บิต 44,100 เฮิรตซ์ซึ่งมันเป็น bitrate ที่โอเคใช้งานได้กับไมโครโฟนปกติทั่วไป คือถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ในการเล่นเกม หรือว่าคุณเอาไปใช้ในการสื่อสารเนี่ยแค่นี้เพียงพอแล้ว แล้วก็มันลูกเล่นเยอะมากนะครับ voice changer เงี้ยเปลี่ยนเสียงเป็นเด็กเสียงอะไรเงี้ยเล่นได้ มี noise reducer มาให้สำหรับคนที่บ้านติดถนนหรือว่าเสียงดังเงี้ย noise reducer ของเจ้าตัว mixer G1 Neo ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ผมบอกเลยว่าควรค่าแก่การซื้อมาก แล้วก็มี reverb ทำเสียงก้องได้เอาไว้ร้องเพลงเล็กๆ น้อยๆนะครับ direct monitor เนาะแล้วก็สามารถเอามือถือเนี่ยนะครับหรือว่า output เนี่ยเชื่อมต่อนะครับแล้วเปิดเพลงไปด้วยได้ เปิดเพลงไปร้องเพลงไปได้ มันก็จะโอเค แล้วก็มีแบบว่า XLR นะครับมาให้ในตรงเนี้ยก็สามารถใช้งานแบบว่าขั้นระดับกลางเนี่ยได้แล้วนะครับแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยไมค์ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นShure นะครับ MV7 เนาะซึ่งไมค์ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อแบบ USB เนี่ยนะครับมันจะได้ 24 บิต 48,000 เฮิรตซ์นะครับอันนี้คือสเปคไมโครโฟนที่ใช้ได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าเจ้าตัว Maono G1 Neo เนี่ยมันใช้ได้แค่ 16 บิต 44,000 เฮิรตซ์ก็คือเป็น bitrate ที่ต่ำที่สุดนะครับของบรรดา bitrate ของเสียงแล้วเนาะมันก็ดูแปลกๆไหมว่าผมซื้อไมค์ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยมาใช้แต่ว่าผมใช้ bitrate ได้แค่ระดับต่ำสุดทั้งที่ถ้าเชื่อมต่อ USB เนี่ยผมสามารถใช้ระดับสูงได้ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออแอบเสียดายว่ะไมค์เราก็ซื้อมาแพงแต่ว่าเราได้ใช้เสียงเท่ากับไมค์แบบราคา 2-3 พันอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้บอกว่าไมค์ราคา 2,000 2,000 ไม่ดีนะ แต่พูดถึงว่าเราเสียเงินไปเยอะขนาดนี้แต่ว่าเราได้ใช้ฟังก์ชันที่มันเต็มประสิทธิภาพของไมโครโฟนไม่ได้อะมันก็แอบรู้สึกว่าเสียใจน้อยใจอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเออไปเจอนะครับอันนี้มือ 2 ที่ผมซื้อมาเนาะเป็นมือ 2 ก็ตัวนี้มันสามารถรองรับ bitrate ได้สูงสุดที่ 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์หรือว่า 192,000 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับก็คือรองรับ bitrate ที่สูงที่สุดได้เลย แล้วก็ตัวนี้มันพอมันเป็น audio interface ที่เกี่ยวกับเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยเรื่องของเสียงเนี่ยผมก็ดูรีวิวมาเยอะเนาะเสียงเนี่ยมันใสจริงๆ แล้วก็มันมีโหมด Air โหมด Safe อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อไป ก็เอาง่ายๆว่าคือมันเหมาะกับการเรื่องของคนที่ใช้เสียงในการทำมาหากินอย่างผมทุกวันเนี้ยถ้าคุณสังเกตคลิปหลังๆผมจะใช้ไมค์ Shure MV7 เนี่ยในการทำคลิปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือว่าจะเป็นการรีวิวอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเสียงมันออกมาแบบดีแล้วก็ควบคุม noise ได้เยอะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้เราใช้ไมค์ตัวนี้ในการทำมาหากินเยอะในการ live stream ก็ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากอัปเกรดมิกเซอร์เนาะในการใช้งานอะไรประมาณนี้นะก็เลยได้เป็นเจ้าตัว Focuslite Scarlett 2i2 ตัวนี้มานะครับนั่นแหละก็ประมาณนี้อันนี้คือ คร่าวๆนะครับว่าทำไมผมถึงซื้อเจ้าตัวนี้มาทั้งๆที่ผมมีมิกเซอร์ตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับให้สำหรับคนที่แบบกำลังลังเลว่าเฮ้ยมิกเซอร์แบบเนี้ยกับมิกเซอร์ Audio Interface แบบเนี้ยมันต่างกันยังไง แล้วก็จะตัดสินใจซื้อตัวไหนดี เพราะว่าผมเชื่อเลยว่ามันต้องมีคนลังเลแน่นอน แค่เกริ่นเนี่ย9นาทีแล้วเดี๋ยวผม time stamp ให้ คลิปนี้ผม time stamp ให้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยากมาฟังเหตุผลผมนะ อยากจะมาดูแค่ตัวเนี้ยโอเค เราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่คือผมเอาออกมาจากกล่องพัสดุแล้วยังไม่ได้เปิดดูเลยนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับอ่ะหน้ากล่องเป็นอย่างนี้ให้ดูก่อนเนาะแล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อจากร้าน Pro Plugin นะครับผมก็เดี๋ยวลองสแกนดูว่ามันประกันมันเดินหรือยังเนาะโอ้โหเปิดออกมาฮะแล้วก็เจอคำว่า Welcome to Studio Sound นะครับนี่แบบนี้เนาะโอ้ทุกคนสวยมาก โอ้ว้าว very good ข้างบนก็จะเขียนว่า Focuslite ครับ โอ้ดูมือโปรมากอะ่ะโอเค ข้างล่างก็มียางนะครับกันลื่นให้ ด้านหลังก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้รู้ทุกพอร์ตหรอกเนาะแต่ว่าก็ศึกษามาบ้างนะครับ โอเค ในกล่องก็มีสายมาให้นะครับ เป็นสาย USB-C นะครับ to USB-A นะครับ ขออนุญาตไม่เอาออกมาแล้วกัน เพราะว่าผมจะไม่ได้ใช้เนาะ เรามีสาย USB-C อยู่แล้วนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้สายเขาไหม เพื่อให้เสียงมันดีอ่ะ เออ ผมว่าจำเป็นที่ต้องใช้สายเขานะ เพราะว่ากลัวว่าถ้ามันเป็นสายแบบไม่คุณภาพอ่ะ มันจะไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ แต่นี่มันเป็นสายจ่ายไฟเฉยๆปะโอเค เดี๋ยวเราใช้สายของเขาเลยครับ เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพที่สุดเนาะ นะครับ เรื่องของปุ่มต่างๆ เนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็2แจ็คเนี่ยจะเป็นแจ็คเสียบไมค์นะครับ เป็นแจ็คใหญ่นะครับ ก็ไมโครโฟนบางรุ่นเนี่ยนะครับก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็นแจ็ค อันนี้ไม่ใช่แจ็ค 3.5 นะทุกคน มันเป็นแจ็คใหญ่นะ แจ็คไมโครโฟนที่เราอาจจะบางคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างผมเนี่ยก็ไม่เคยใช้แจ็คแบบนี้เนาะนะครับ แต่ว่ามันก็จะเอาไปคู่กับพวก ถ้าคุณซื้อเป็นเซตไมโครโฟนอะของตัว Focusrite อะมันก็จะมีมาให้นะครับเป็นแจ็คใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุม gain ช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็จะมีด้านหลังที่เป็น XLR 2 อัน ซึ่งเราจะใช้พอร์ตด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของปุ่มเนี่ยนะครับขออนุญาตดูด้วยนะ ในส่วนของปุ่มเนี่ยก็จะมีselect นะครับ select อันเนี้ยก็คือเอาไปเลือก channel นะครับ 1 2 อะไรเงี้ย 48 โวลต์นะครับก็คือ Phantom Power เอาไว้ใช้กับ ไมค์ condenser ต่างๆนะครับ ถ้าคุณใช้ไมค์ Dynamic นะครับไม่ต้องไปเปิดเนาะ 48 โวลต์นะครับ แล้วก็ ins นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ part ดนตรีละนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ auto ก็คือการ auto gain ก็คือ auto เสียงนั่นแหละนะครับ ใครที่แบบว่าเอ้ยไม่อยากจะมาปวดหัวปรับ gain ว่าอยากใช้ auto แล้วให้เสียงมันคุณภาพดีเลยเนี่ยก็เปิด auto ไปก็ได้ ผมขอเพิ่มตัวอีกนิดนึงก็คือว่า auto ของทาง Focusrite เนี่ยไว้ใจได้นะครับ auto หลายๆแบรนด์นะพอกดปุ๊บแล้วเพี้ยนเลยนะเดี๋ยวเบาเกินเดี๋ยวดังเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของทาง Focusrite อ่ะคุณไว้ใจได้คุณเปิด auto ปุ๊บเนี่ยคือมันจะเอาเสียงที่ดีที่สุดให้กับคุณได้เลยนะครับก็คือไว้ใจได้นั่นเองนะโหมด safe ก็คือโหมดที่เหมือน limiter นะครับก็คือเวลาคุณตะโกนหรืออะไรเงี้ยเสียงมันจะไม่ clipping นะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือเสียงมันจะไม่แตกเวลาคุณแหกปากตะโกนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า character ช่องคุณเป็นช่องคนแหกปากแล้วต้องการเสียงแตกๆอ่ะก็ให้ปิดฟังก์ชัน safe นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการแบบว่าเฮ้ยเวลาร้องเพลงหรือว่าเวลาพูดใน stream เนี่ยไม่อยากให้เสียงมันแตกก็เปิดโหมด safe ไว้นะครับส่วนโหมดแอร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของโทนเสียงย่านเสียงอย่างเงี้ยพอกดปุ๊บเนี่ยเหมือนเสียงจะใสขึ้น อันนี้คือตามที่เราไปดูรีวิวมานะก็จะเป็นแบบนั้นเนาะฝั่งขวาก็จะเป็น output ควบคุมเรื่องของ ตัวหูฟังนะครับมอนิเตอร์แล้วก็เสียงของเดสก์ท็อปต่างๆ แล้วก็ Direct เนี่ยถ้าเรากดไปทีนึงก็คือมันจะเป็นเสียงมอนิเตอร์ของเสียงไมค์เรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เปิดได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการปรับ gain หูฟังนะครับว่าจะเอาหูฟังดังเบาอะไรแค่ไหนนะแล้วก็มีช่องเสียบหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ตรงนี้นั่นเอง อันนี้ในส่วนของด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของ XLR 2 พอร์ตนะครับเท่ากับว่าเจ้าตัวนี้สามารถใส่ Input ได้ 4 พอร์ตหรือก็คือพูดง่ายๆว่าสามารถใส่ไมค์ได้ 4 ตัว แล้วคุณก็เลือกเลยว่าคุณจะเอาไมค์ตัวไหน แต่ว่าถ้า on เสียงพร้อมกันเนี่ยมันจะ on เสียงได้พร้อมกัน 2 พอร์ตนะครับเพราะว่านี่มีตัวปรับมาให้ 2 อันเนาะต่อได้ 4 ไมค์ on เสียงได้พร้อม 2 line แล้วก็อันนี้ output L กับ R อันนี้น่าจะเอาไปต่อกับพวกลำโพงได้นะครับก็คืออย่างลำโพงตัวที่เรารีวิวไป Edifier mr4 อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอาแจ็คเนี่ยมาต่อตรงนี้ได้นะแล้วก็จะมีพอร์ต USB-C นะครับผมก็เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปของเรานะครับแล้วก็จะมีพอร์ต 5 โวลต์ DC นะครับเอาไว้ต่อ power นั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราเสียบไฟแล้วเนี่ยนะครับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจ่ายไฟไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเสียบไฟด้วยเพราะว่าอย่างตัว Maono G1 Neo อย่างของผมเนี่ยต้องเสียบเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์สายหนึ่งแล้วก็ต้องเสียบเลี้ยงไฟอีกสายหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ดูว่าถ้าเราเสียบต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นเลยหรือเปล่านะครับปึ๊บ เฮ้ยไฟขึ้นว่ะทุกคน เห็นไหมเห็นไฟวิ่งไหมเออสวยเว้ยแล้วก็นี่มีเห็นไหม48เนี่ยกดปิดนะครับไฟเนี่ยจะขึ้นตามตัวอักษรเลยนะไฟขึ้นตามตัวอักษรเลยแล้วก็ปรับ gain ปรับอะไรได้โอเคเดี๋ยวเราลองไป test เสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Focusrite Scarlett 2i2 Gen 4 ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงเห็นว่าเขามีซอฟต์แวร์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันจะได้รู้ด้วยว่ามันปรับอะไรยังไงนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย
โอเคครับ อันนี้ก็ผมเชื่อมต่อนะครับตัว Scarlett นะ 2i2 Gen 4 นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วก็ใช้คู่กับไมค์ Shure MV7 เนาะนะเสียงที่ทุกท่านได้ยินก็เป็นเสียงมาจาก interface ตัว Focusrite Scarlett นะ 2i2 Gen 4 ตัวนี้เลยนะครับก็ตอนแรกผมหาอยู่นานมากนะครับว่าเฮ้ยผมเสียบไปแล้วทำไมมันมีเสียงไมค์จี่แล้วก็ทำไมมันดังแค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีแก้ในแต่ละ step เนาะเอา step แรกก่อนคือวิธีแก้การที่เสียบเข้าไปแล้วทำไมเสียงออกหูฟังข้างซ้ายข้างเดียวนะครับคือเจ้าตัว Scarlett นะครับ Focusrite ตัวเนี้ย 2i2 Gen 4 อ่ะมันสามารถอัดได้ทั้งเป็นแบบสเตอริโอและก็ mono เนาะซึ่งตอนเสียบไปครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบสเตอริโอนะครับก็ให้ทุกท่านเนี่ยมาคลิกขวาที่ตรงหูฟังตัวนี้นะฮะแล้วก็มาเปิดที่ Sound Setting นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวไมโครโฟนของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยมันจะขึ้น Focusrite USB Audio เนาะชื่อมันจะเป็น Analog อันนี้นะก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตรง Format ตรงนี้ฮะเนี่ยคุณมาสังเกตว่ามันจะมีคำว่า1 Channel แล้วก็2 Channel นะครับถ้าคุณไปเลือกเป็นแบบ2 Channel เนี่ยนะครับมันจะเป็นการอัดแบบสเตอริโอก็คือแยกซ้ายขวานะครับถ้าคุณเสียบรู1มันจะเป็นฝั่งซ้ายถ้าคุณเสียบรู2มันจะเป็นฝั่งขวานะครับก็ต้องให้มาเลือกเป็น1 Channel 24 บิตนะครับพอคุณเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมาเป็นแบบเต็มนะครับก็คือ mono นะออกทั้ง2ข้างพร้อมกันนะครับอันนี้คือวิธีแก้เรื่องของเสียงออกฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะอย่าง2ก็คือว่าทำไมเสียงไมค์ถึงจี่นะครับก็ผมหาสาเหตุอยู่นานมากตอนแรกคิดว่ามันพังหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือว่าไอตัวสาย XLR ของผมเนี่ยมันไป โยงนะครับโดนกับพวกปลั๊กไฟพวกอะไรเงี้ยพวกสื่อนำไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะครับมันเลยเกิด noise นะครับก็เลยเกิดเสียงจี่ขึ้นมามันเป็นจี่แบบเหมือนไมค์ช็อตอะฮะแต่ทีนี้พอผมลองโยงสายใหม่เนี่ยนะครับที่ไม่ได้ไปพ่วงกับพวกปลั๊กสามตาหรือว่าเหล็กหรืออะไรเงี้ยนะครับพ่วงดีๆเนี่ยก็คือเสียงหายแล้วแล้วก็ใสแบบนี้เลยโอเคทีนี้เรื่องของโปรแกรมนะครับก็คือนี่ Focuslite Control 2 นะครับโหลดมานะครับตอนติดตั้งเนี่ยมันจะให้ restart คอม1ทีนะครับก็เซฟงานเซฟอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็กดเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะมีเขียนนะครับเป็น Analog 1 Analog 2 นะก็เอาง่ายๆว่าคือ Line 1 Line 2แหละสำหรับ XLR ตัวนี้ Auto Gain ถ้ากูกดไปเนี่ยมันจะ Auto Gain ให้แต่ว่าเราไม่ได้ Auto Gain วิธีการปรับความดังเนี่ยก็เลื่อนอย่างนี้ได้เลยครับนี่ แบบนี้นะฮะผมก็ปรับไว้ที่ 50 เนาะแล้วก็ในส่วนของเนี่ยไมค์มันก็จะมีบอกว่าตอนนี้เสียงอยู่ที่เท่าไหร่ สามารถมาเปิดโหมดทุกอย่างตรงหน้าต่างนี้ได้ แต่จริงๆก็กดที่ตัว Focuslite ของเราก็ได้นะครับเนี่ยก็ผมเปิดโหมด Save ไว้ แล้วก็โหมด Air เนี่ยมีให้เลือก 2 แบบก็คือ Present กับ Present and Drive นะครับผมก็เลือก Present แล้วก็ Drive เนาะเสียงมันก็จะได้ใสแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของการเลือก Format ต่างๆนะครับให้มากดจุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็มาที่คำว่า Preference นะครับเราสามารถเลือกได้ถึง 192 sample rate เลยทีเดียว ก็ผมเลือกเป็นแค่ 48 อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราลองเลือก 192ไหมว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเสียงที่ 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่า 48,000 เฮิรตซ์นั่นแหละ ผมลองเลือก นี่เสียงออกฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเห็นไหมนะครับ เราต้องมาตั้งค่านะครับใน Sound Setting อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะเลื่อนลงมา แล้วก็มาเลือกที่ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็นี่ตั้งเป็น 1 Channel นะครับ 24 บิตเนาะ ให้ใช้ 24 บิตนะ 1 Channel 24 บิต กดไปครับ นี่เห็นไหมมาออก2ข้างแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเป็นเสียงแบบ 24 บิต 192,000 เฮิรตซ์หรือว่า 192 กิโลเฮิรตซ์นั่นแหละ ก็ลองฟังดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง พอผมลองฟังดูเนี่ยเหมือนเสียงก็โอเคนะครับ ดูแบบดูจากกราฟดูจาก gain อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองมอนิเตอร์ดูซิว่าเป็นยังไงนะ ขออนุญาตนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการรีวิวนะครับ เจ้าตัว Focuslite นะครับ Scarlett 2i2 Gen 4 นะ อันนี้ก็จะสอนวิธีการแก้แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นทั้งหมดนะครับ คือใน YouTube อะไม่ค่อยมีใครออกมาสอนอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เลย ส่วนเรื่องพวกปุ่มต่างๆนะครับ พวก Air พวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกดได้ถ้าอย่างว่า 192 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยเห็นไหมคุณจะไม่สามารถใช้โหมด save ได้นะครับ แนะนำให้ไปใช้ 48 กิโลเฮิรตซ์ก็พอนะครับ ถือว่า 48,000 เฮิรตซ์อะไม่ต้องไปถึงขั้น 192 หรอกนะครับ มันค่อนข้างที่จะเกินจำเป็นนะ คุณก็ลองดูว่าคุณชอบแบบไหนอะไรยังไง ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้นะ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าคนที่เพิ่งซื้อใช้ใหม่ๆเนี่ยนะน่าจะแบบว่าใช้ไม่เป็นอะเสียบไปแล้วทำไมเสียงออกข้างซ้ายข้างเดียวครับทำไมมีเสียงจี่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รวมปัญหาที่ผมเจอแล้วก็เอามารวมในคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Focuslite นะครับ Scarlett 2i2 Gen 4 นะ ไม่รู้ว่า Gen 5 จะออกตอนไหนเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่คิดกำลังซื้อเนี่ยนะครับก็แนะนำเลยนะครับเสียงดีมากเนาะ แล้วก็ถ้าใช้เนี่ยก็แนะนำว่าให้คู่กับไมค์ดีๆหน่อยนะครับ 2-3 พันขึ้นแล้วก็ใช้ XLR ได้อะไรเงี้ยก็จะถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสำหรับสายร้องเพลง สายอัดเพลง mix เพลงนะครับเรื่องของแบบด้านเสียงโดยเฉพาะจะไม่ได้เหมาะกับว่าสายเกมเมอร์หรืออะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าสายเกมเมอร์สายสตรีมเมอร์อย่างผมเนี้ยจะเอามาให้มันเสียงใสอะไรอย่างเงี้ยขึ้นนะก็ได้นะครับแต่แค่มันแบบว่าถ้าคุณซื้อมือหนึ่ง8,000อ่ะมันยังมี audio interface ที่เหมาะกับสายเกมเมอร์มากกว่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบคลิปอะไรอย่างงี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ